สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fuukana-TV นะครับ วันนี้จะเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมก็มีอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นหูฟังแถมนะครับมันเป็นหูฟังแถมที่มาแถมมากับ Samsung Galaxy เอส แปด นะครับในตอนแรกมันก็คือเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวของ Samsung AKG นะครับเป็นตัว ไอ อี เอ็ม นะฮะต้องเล่าเรื่องนิดนึงก่อนว่าตอนที่มันออกมาในตอนแรกที่มากับ เอส แปด เนี่ยคือมีการ hype กันในเว็บบอร์ดนะครับมีคนเล่าให้ฟังว่า เจ้าตัวหูฟังตัวนี้มันสามารถที่จะซื้อได้ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ในฐานะอะไหล่นะครับที่เอาไว้เปลี่ยนกับของแถมที่อยู่ในกล่องของ Galaxy เอส แปด นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้จริงๆอ่ะถึงแม้ว่ามันจะราคา หกร้อยเก้าสิบ เนี่ยแต่ว่าที่เขาขายแยกกันเนี่ยจริงๆมันราคา สามพัน กว่าบาทนะฮะซึ่งก็มีการ hype กันอีกนะฮะคือคนก็ตกใจกันว่าฮะว่าทำไมมันถึงแพงจังทำไมมันถึงมีราคาเยอะมันเสียงมันดีขนาดนั้นเลยเหรอแบบว่าด้วยดีไซน์แบบนี้นะครับซึ่งผมก็มีอยู่ตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดจะเอามาฟังสักทีนะคือฟังฟังบ้างแต่ว่าก็เก็บใส่กล่องบ้างรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สไตล์ที่ผมชอบอะไรมากมายในตอนนั้นนะครับแต่ว่าด้วยที่ว่าตอนนี้มีหูฟังหลายๆตัวที่มันสไตล์ค่อนข้างคล้ายๆกันเยอะ นะฮะในตัวใกล้ๆผมเนี่ยผมก็เลยลองเออเอาตัวนี้มาลองฟังจริงๆจังสักทีนึงแล้วก็มาทดสอบมารีวิวดีกว่านะครับโอเคครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของดีไซน์แล้วก็สเปคนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่ใช้ Dynamic Driver สองตัวนะครับ Dynamic Driver สองตัวนี้มีขนาด แปดมิลลิเมตรกับตัว สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะฮะเป็นสองตัวด้วยกันรวมทั้งหมดก็คือมีสองตัวต่อข้างนะครับก็คือสี่ตัวนั่นเองนะฮะการดีไซน์แบบนี้เนี่ยเขาออกแบบมาโดยการกล่าวอ้างนะครับว่า Samsung เนี่ยเขาให้ AKG เนี่ยเป็นคนจูนตัวนี้มานะครับเขาก็กล่าวอ้างมานะฮะว่าเจ้าตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่เขาดีไซน์มาเพื่อไม่ให้มีเสียง distortion นะครับ แล้วก็มี character เสียงที่ออกแนวสว่างกระจ่างใสนะครับแล้วก็ได้ยินคลื่นแต่ละคลื่นเนี่ยชัดทุกย่านนะครับซึ่งก็เดี๋ยวเรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวก็ไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับดีไซน์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีดูมีความเรียบหรูนะฮะดูเรียบง่ายดีก็จะเป็นหูฟังแบบแนวสไตล์ ไอ อี เอ็ม เนี่ยแหละฮะก็คือมันยัดหูเข้าไปนะครับจะไม่เหมือนกับของ Earpods ที่มันแถมมาออกแนวเป็นกึ่งๆระหว่าง Earbud กับ ไอ อี เอ็ม แต่จริงๆอันนี้มันก็คล้ายๆกันนะแต่ว่ามันจะเน้นหนักไปทางด้าน ไอ อี เอ็ม มากกว่าเพราะว่ามันมีจุกซึ่งจุกเนี่ยจะเป็นแบบจุกแบบสั้นนะเอาจริงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นจุกแบบสั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามีจุกแบบธรรมดาของหูฟังธรรมดาอะไรเงี้ยก็ก็ใส่ได้แต่ว่ามันจะค่อนข้าง หลุดง่ายหน่อยนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับจุกที่เขาให้มาเนี่ยก็มีสามขนาดเนี่ยแหละแต่ว่าด้วยความนิ่มของมันเนี่ยถามว่ามันนิ่มไหมมันก็นิ่มอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับขนาดนิ่มแบบของ Spinfit นะครับของ Spinfit เนี่ยผมคิดว่ามีความนุ่มแล้วก็มีการอ่อนตัวที่มันเข้ากระชับหูง่ายกว่านะครับเจ้าของตัวนี้จะไม่ค่อยเข้ากับลูกหูมากเท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็นจุกสั้นด้วยนะครับก็เลยทำให้ยัดค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับคนที่ รูหูอาจจะลึกอย่างผมนะครับที่ข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยอาจจะมีการไม่เท่ากันอยู่บ้างนะครับแล้วก็ดีไซน์ของสายนะครับก็จะเป็นสายแบบยางนะครับตั้งแต่ตรงหัวของหูฟังลงมาเนี่ยก็จะเป็นสายแบบยางครับแล้วก็มีรีโมทนะครับเอาไว้ใช้ Play Pause แล้วก็เพิ่ม volume แล้วก็ลด volume ได้ในของ Android นะ Apple เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถใช้ได้อะไรบ้างแต่จากที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกมันใช้ได้แค่ Play กับ Pause เฉยๆถ้าลด volume หรือว่าเพิ่ม volume เนี่ยต้องใช้กับตัวมือถือนะครับมันไม่ค่อย support กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวสายก็จะเป็นยางนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยนะกระเป๋าเก็บสายแต่ว่ามันเก็บได้แค่เนี้ย <laughs> สำหรับกระเป๋าสายนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันเก็บได้แค่ครึ่งเดียวของตัวนี้นะฮะมันจะไม่สามารถเป็นไปต่อได้นะครับเพราะว่ามันติดแล้วมันก็ดึงออกไม่ได้นะครับผมว่ามันดีไซน์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต่อมาก็คือหลังจากสายยางนะครับก็จะเป็นสายของสายผ้าเนี่ยสายผ้าถักลงมานะครับแล้วก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลปกตินะครับแล้วก็จะเป็นยางนะครับแล้วก็มีเป็น ขั้วสามขั้วนะครับมาใช้ฟังในมือถืออะไรได้นะครับปกตินะฮะซึ่งเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็ทำออกมาได้ก็ทนทานกว่าของตัว Earpods ที่มันเป็นยางทั้งตัวเนี่ยพอมันใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็มีอาการเปื่อยขึ้นได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้หรือว่าถ้าเกิดว่าเราตากแดดไว้นานๆอะไรเงี้ยมันก็เปื่อยแล้วมันก็มีอาการเหนียวได้นะครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test นี่เป็นเสียงจากไมค์ของ Samsung AKG โดยที่วางในตำแหน่งปกติเลยครับโดยการใส่หูฟังซ้ายขวาในรูปแบบปกติเหมือนฟังเพลงทั่วไปเลยเสียงไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเสียงที่ใช้เวลาตอนเหมือนฟังเพลงหรือว่าเวลาใช้งานในปกติเลยนะครับ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อนเราจะมาดูเรื่องเสียงนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อของปลอมกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหูฟัง Samsung หรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็น Samsung หรือว่าของ Earpods เนี่ยมันก็มีของปลอมเยอะแยะนะฮะข้อมูล Official นะครับของเว็บไซต์ Samsung เนี่ยเขาก็มีการอธิบายอยู่เหมือนกันนะครับว่าเราจะ spot เราจะจับของปลอมหรือว่าตรวจจับของแท้กันได้ยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีการขายในสองรูปแบบเหมือนกันจากที่เขาว่ามานะครับก็คือหนึ่งของปลอมเนี่ยฮะหรือว่าของแท้เนี่ยสามารถมีการขายได้ทั้งสองรูปแบบเลยก็คือขายในแบบกล่องหรือว่าแบบแยกขายนะครับ อย่างแบบแยกขายเนี่ยผมเข้าใจนะว่ามันน่าจะเป็นแบบที่ขายโดยที่เราไปเคลมอุปกรณ์หรือว่าเคลมหูฟังกับตัวของ Samsung เองนะฮะอย่างที่ในเว็บบอร์ดเขาได้อธิบายไปก็คือเขาไปได้มาโดยราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะฮะเป็นรูปแบบแบบที่เขาพันแบบมัดมาในพลาสติกอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นกล่องสวยงามอะไรนะฮะซึ่งแบบกล่องสวยงามก็มีนะฮะเดี๋ยวหาภาพให้นะฮะในเรื่องที่สองเนี่ยจุกหูฟังแท้เนี่ยจะเป็นจุกหูฟังแบบนิ่มนะฮะซึ่งมันก็ถือว่านิ่มนิ่มอยู่บ้างนะมันก็ไม่ถึงกับขนาดแข็งเหมือนของ เค ซี นะครับซึ่งในของปลอมเนี่ยจะเป็นแบบยางแต่มันจะเป็นยางแบบแข็งๆแบบสไตล์แบบฉีดนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นยางแบบสไตล์คล้ายๆของ เค ซี เนี่ยแหละที่มันจะเป็นยางแข็งๆนะครับที่มันแถมมาด้วยเจ้าตัวนี้จะนิ่มกว่านะครับจะนิ่มกว่าของ เค ซี อย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็อย่างที่สามครับคือ ตัวขั้วบอกซ้ายขวาของเขานะครับ ตัวข้าง L เนี่ยเขาจะมีเป็นปุ่มขึ้นมานะครับ โดยที่ตัว L ของเขาเนี่ยจะเป็นตัว L แบบนูนขึ้นมานะ ซึ่งถ้าจับดีๆเนี่ยคือจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัว L ของเขาเนี่ยจะนูนออกมานะครับ หรือว่าฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายของเขาเนี่ยจะนูนออกมา ส่วนฝั่งขวาของเขาเนี่ยจะเป็นตัว R แต่เป็นตัว R แบบหลุมลึกลงไปนะฮะหรือว่าเขาแกะสลักเป็นตัว R ลงไป จะเป็นของแท้นะคือของแท้จะต้องเป็นตัว L เนี่ยจะนูน แต่ว่าตัว R เนี่ยจะบุ๋มหรือว่าจะถูกแกะสลักลงไปนะครับสำหรับของปลอมเนี่ย L กับ R เนี่ยจะเป็น
การทำนูนทั้งคู่นะครับ ก็คือจะนูนขึ้นทั้งคู่
ครับก็ไม่เหมือนกันแล้ว แล้วก็อย่างที่สี่นะครับก็คือเรื่องของโลโก้เนี่ยตัวของสัญลักษณ์ไอ ตัวตกแต่งข้างหลังเนี่ย ของ AKG นะครับจะมีความคมชัดกว่าในของแท้นะครับ ส่วนของของปลอมก็จะมีความไม่คมชัดเท่านะครับ แล้วก็อย่างที่ห้าเนี่ยก็คือเจ้าตัวตกแต่งนี่เหมือนกันเนี่ยตัวของแท้เนี่ยเจ้าตัว plate ข้างหลังของ AKG นะฮะจะเป็นตัว plate ที่บางมากกว่า ส่วนของปลอมเนี่ยมันจะหนามากกว่านะฮะแล้วก็อย่างที่หกนะครับก็คือความหนาของแจ็คนะครับมันจะมีความบางกว่าในของแท้นะครับ มันจะมีความเรียวแล้วก็ดูมีความสมมาตรมากกว่า แล้วก็โดยแจ็คเนี่ยระหว่างแจ็คข้างในของตัวยางที่มันต่อประสานกับตรงขั้วแจ็คนะครับ มันจะมีความตื้นกว่านะครับ มันจะบางมากๆนะครับ มันจะไม่เหมือนของกับของปลอมที่ว่าตรงขั้วแจ็คตรงนี้มันจะยื่นออกมาเยอะกว่านะครับ แล้วก็โดยรวมของเจ้าตัวของแจ็คของมันเนี่ยก็จะมีความบางกว่าด้วย เพราะว่าของปลอมเนี่ยมันจะอ้วนกว่านะ ก็คือของแท้บางกว่าของปลอมจะอ้วนกว่านะครับ อย่างสุดท้ายครับก็คือสายของแท้เนี่ยก็จะยาวกว่านะครับ ต้องดูสังเกตกันดีๆนะครับสำหรับ ของจริงกับของปลอมมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลจาก Official ของ Samsung เลยนะครับ เราพูดกันถึงเรื่องของของปลอม แล้วก็เรื่องของสเปคอะไรกันไปแล้วนะครับ จากการกล่าวอ้างของ Samsung นะครับสำหรับเสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ยคือผมบอกก่อนเลยว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะได้มาลองฟังนั่งฟังจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่ในตอนแรกนะฮะผมบอกอย่างนี้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันว่าเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับเสียงเบสของเจ้าตัวนี้นะครับเสียงเบสของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเน้นในย่านของ Deep Bass มากกว่า จะเน้นในด้านย่าน Deep Bass มากกว่าย่านของ Mid Bass หรือว่าย่านของพวกหัวเสียงของพวกกระเดื่องพวกกลองอิเล็กทรอนิกส์มากกว่านะครับพูดมันจะเหมือนคล้ายๆกับของ ZST นะ แต่ว่ามันมันไม่เหมือนเลยครับ character มันไม่เหมือนเลย Deep Bass ของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจริงมันมีนะ มันมีเยอะด้วย แต่ว่าด้วยความที่ว่าพลังของหัวเบสหรือ Mid Bass เนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Deep Bass ที่ว่ามันมีเนี่ย มันทำให้บางเพลงเนี่ยมันรู้สึกมันแห้งนะครับ ในเพลงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการอัด Deep Bass มามากๆเนี่ยมันเราจะได้ยินเสียง Deep Bass ชัดมากนะครับ ในขณะที่ตัวของหัวเบสของมันจริงๆเนี่ย มันรู้สึกมันโดน deep bass กลบหมดเลย มันทำให้รู้สึกว่าเสียงมันอื้ออึงอยู่ในหูนะครับ แต่ว่ามันไม่มีความกระแทกกระทั้นอะไรมากเลยนะครับ ความกระแทกกระทั้นของดองเบสในตัวหัวเบสเนี่ยไม่ค่อยมี มันทำให้เสียงไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวเบสของเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับเสียงกลางนะครับ เราจะมาพูดถึงเป็นแบบว่าเสียงร้องกับเสียงกีตาร์อะไรอย่างนี้ดีกว่า ตัวเสียงร้องเนี่ยถือว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นหูฟังที่มีความ character ในรูปแบบของความกระจ่างนะครับ ในความเคลียร์มากๆเนี่ยทำให้เจ้าตัวเสียงกลางตัวนี้มันเป็นเสียงกลางที่ค่อนข้างใสมากๆนะครับ เสียงเนื้อผู้ชายเนี่ยจะด้อยกว่าเนื้อเสียงของเสียงร้องของผู้หญิงอยู่สักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเอ่อ mid bass หรือว่ามันขาดในย่านของ mid bass บ้างเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าเนื้อเสียงของนักร้องเนี่ยมันหายไปบ้างนะครับ โดยเฉพาะเสียงร้องของผู้ชายที่มันจะค่อนข้างมีโทนที่มันต่ำกว่าผู้หญิงนะครับ เสียงผู้หญิงเนี่ยจะเด่นมากๆในเรื่องของพวกแบบเสียงการออกเสียงหรือว่าเสียงบางคนเสียงแหบๆอย่างนี้ใช่ไหมเสียงของคนที่มันติดแหบๆอย่างเงี้ยเวลาเสียงเป็นเสียงร้องก็จะรู้สึกว่ามันถูกแบบว่าถูกยกขึ้นมานะครับแล้วก็มีความเด่นในเรื่องของความเสียงแหบอะไรเงี้ยค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวนะครับใครที่แบบฟังเพลงแล้วแบบชอบฟังเสียงร้องหรือว่าฟังเสียงการหายใจหรืออะไรเงี้ยคือมันมาชัดมากๆนะครับมันจะค่อนข้างที่จะฟ้องเลยว่ามีเทคนิคการร้องอะไรยังไงบ้างนะครับเรื่องของ sibilance นะครับหรือว่าเรื่องของเสียงสอเสือซอโซ่อะไรเงี้ยเจ้าตัวเนี้ยมันถามว่ามีไหมก็แทบจะไม่มีนะครับคือเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่าแทบจะไม่มีทั้งทั้งที่ว่าเสียงของมันเนี่ย character ของมันเนี่ยมีความแหลมค่อนข้างมากเลยนะคือมีความกระจ่างใสแล้วมันก็จะค่อนข้างที่จะเคลียร์ทำให้จริงๆแล้วเนี่ยไอเสียงในรูปแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่มันจะเกิดเสียดแหลมในช่วงของซอโซ่สอเสืออะไรได้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้คือถามว่ามันมีไหมมันไม่มีครับเพราะว่ามันไปมีในเรื่องของเสียงแหลมมากกว่าแต่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเสียงแหลมในในขั้นต่อไปนะครับสำหรับเจ้าตัวของเสียงกลางเนี่ยจริงๆมันเป็นเสียงกลางที่โอเคนะทำได้ดีเลยแล้วก็เรื่องของการเก็บพวกเครื่องชิ้นดนตรีเนี่ยมันสามารถแยกได้เลยนะครับระหว่างเสียงกีตาร์เนี่ยแล้วก็เสียงของนักร้องหรือว่าเสียงของกลองอะไรเงี้ยมันไม่ถูกกลบทำให้เสียงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแยกออกจากกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องดนตรีหรือว่าเสียงนักร้องเนี่ยทำได้โอเคเลยในย่านของเสียงกลางนะครับเรื่องของเสียงแหลมครับเรื่องของเสียงแหลมเนี่ยจะเป็นตัวจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลยนะฮะซึ่งเสียงแหลมของเจ้านี้เนี่ยมันจะเป็นเสียงแหลมที่เด่นมากในเรื่องของพวกเรื่องเครื่องเคาะนะครับโดยพวกเรื่องของเครื่องเคาะทองเหลืองเนี่ยมันฉาบแฉอะไรเนี่ยมันจะให้รายละเอียดที่มันชัดเจนนะฮะมันจะไม่เกิดอาการพร่ามากเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่มีความแตกหรือว่าความเป็น distortion อย่างที่เขาได้กล่าวอ้างมาเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นแหลมที่ว่ามันมันเด่นกว่าย่านอื่นๆเนี่ยมันแลกมาด้วยความที่ว่าความกระจ่างใสในด้านของ ambient หรือว่าพวกเสียงที่มันเป็นเสียงสูงๆเนี่ยมันดีจริงนะครับพวกเสียง ambient เนี่ยคือทำรายละเอียดออกมาได้สบายๆแต่ว่าความที่ว่ามันแหลมจัดมากๆเนี่ยมันทำให้ล้าหูได้ง่ายมากนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใช้กับจุกของเจ้าตัวนี้นะจุกเป็นจุกสต็อกของมันเนี่ยจะค่อนข้างแหลมแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันล้าหูได้เร็วมากๆนะครับมันให้โทนเรื่องของเสียงแหบของเสียงนักร้องอะไรอย่างเงี้ยได้ดีแหละนะฮะสำหรับของเสียงแหลมเนี่ยแต่ว่าฟังนานๆนะฮะก็อย่างที่บอกครับมันล้าหูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบฟังเพลงที่ดังกว่าปกติมากๆเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเพราะว่ามันเสียงแหลมค่อนข้างให้รายละเอียดที่มันเยอะมากๆนะครับอาจจะทำให้ล้าหูได้มีเสียงแหลมที่ค่อนข้างจัดนะครับสำหรับ Sound Stage ของเจ้าตัวนี้นะครับก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นหูฟังที่เน้นในเรื่องของความสว่างความใสมากๆเนี่ยทำให้ หูฟังเจ้าตัวนี้มีความเด่นในเรื่องของ Sound Stage นะครับ มันจะกว้างนะครับ โดยที่เราจะไม่รู้สึกอึดอัดมากเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ไอ อี เอ็ม ที่ค่อนข้างที่จะเป็นจุกสั้นนะครับ แล้วก็ใช้จุกของสต็อกของมันเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความอึดอัดอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเรื่องรายละเอียดเสียงการแยกชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันถูกจูนมาให้แต่ละคลื่นแต่ละย่านเนี่ยมันไม่มีการ bleed ไปหากันมากเท่าไหร่นะครับทำให้ไม่ว่าจะฟังเครื่องดนตรีหรือว่าต้องการที่จะโฟกัสในย่านชิ้นดนตรีไหนเนี่ยมันก็ทำได้นะฮะคือก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เสียงร้องของเจ้าตัวนี้นะครับจะเด่นกว่าชาวบ้านนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเน้นในเรื่องของการให้รายละเอียดของเสียงร้องอะไรมากกว่าเรื่องของเครื่องดนตรีครับทำให้เสียงของนักร้องเนี่ยมันจะพุ่งออกมาด้านหน้าครับ ในส่วนของเครื่องดนตรีเนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่รู้สึกว่ามันไปอยู่ข้างหลังไกลมากนะครับ มันทำให้การ mix ในเรื่องของ imaging เนี่ยมันก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่า mid bass ของมันเนี่ยมันมีน้อยนะครับ มีน้อยกว่าหูฟังในตัวปกติทั่วๆไปเนี่ยทำให้รู้สึกว่าการ mix เสียงของมันเนี่ย การวางตำแหน่งเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยมันไม่ถูกกลบเลยนะครับ มันจะไม่มีการแย่งซีนใดๆกันมากมายนะครับ โดยที่เสียงร้องของมันเนี่ยจะเป็นตัวจุดเด่นตัวชูโรงของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าพูดในเรื่องของสต็อกก่อนนะ ยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรช่วยนะครับ มันเป็นหูฟังที่แบบให้ความรู้สึกแบบคมชัดมากๆนะครับแล้วก็มีเบสที่เอาจริงๆแล้วก็มีเบสที่ไม่เยอะมากนะครับ มันจะไปเน้น deep bass เยอะกว่าตัวของ mid bass ทำให้รู้สึกว่าฟังแล้วมันจะรู้สึกแบบเกิดอาการลอยอยู่บ้างนะครับ เป็นอาการใสๆ เป็นเหมือนหูฟังที่ยังขาดน้ำหนักอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยหูฟังแบบนี้มันคือมันก็สามารถที่จะฟังได้เกือบทุกแนวแล้วนะ แล้วก็ให้รายละเอียดในย่านต่างๆ ได้ก็ดีมากเลยนะครับ คิดว่ามันเป็น character ที่ไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ มันคือมันทำได้หน้าที่ได้ทุกอย่าง แต่ว่ามันไม่มีความโดดเด่นย่านไหนเลยนะครับ คนที่ชอบในเรื่องของเบสเนี่ย ถ้าซื้อเป็นสต็อกไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเบส แล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักเรื่องของเบสเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงแหลมเนี่ยก็ไปได้ไกลนะครับ เสียงอะคูสติกหรืออะไรเงี้ย หรือว่าพวกของเสียงที่มันเน้นในเรื่องของนักร้องซะส่วนใหญ่จะชอบเจ้าตัวนี้มากๆนะครับ ผมยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือผมได้ไปลองโดยการใช้อัปเกรดกับ สอง สิ่งครับ ก็คือจุกหูฟังของ Spinfit ในตัว หนึ่งสี่ห้า นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ ถ้าเห็นกันนะฮะ ก็คือ FiiO บี ที อาร์ สาม นะครับซึ่งผมใช้เป็น สอง ตัวนะครับ โดยที่เราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าเวลามันอัปเกรดไปแล้วมันมันช่วยอะไรได้บ้าง แล้วก็มันทำให้หูฟังดีขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงจุดแรกกันก่อนเนาะ จุดแรกของมันนะฮะคือพูดถึงเรื่องของจุกก่อน ท่อแบบสั้นเนี่ยจะให้ดีเนี่ยหาจุกที่มันเป็นท่อแบบสั้นด้วยกันน่าจะโอเคกว่านะครับ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมดันทุลังไปใช้กับตัวของ ซี พี หนึ่งสี่ห้า ซึ่งถามว่าการใช้กับตัวของจุกยาวเนี่ยมันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องระวังเรื่องของการหลุดง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าท่อของมันเนี่ยท่อสั้นด้วย แล้วก็ขนาดของท่อมันเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เส้นรอบวงของมันนะครับอาจจะมีความกว้างกว่าตัวของจุกตัวนี้ได้ครับ เพราะว่าจุกตัวนี้ค่อนข้างแคบกว่าตัวของ ซี พี หนึ่งสี่ห้า ทำให้เวลาใส่หรือเข้าหรือถอดออกเนี่ยอาจจะต้องระวังมันหลุดติดอยู่ในหูบ้างนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับ แล้วก็เสียงที่น่าแปลกใจด้วยนะ หนึ่งสี่ห้า เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็น character ที่มันค่อนข้างจะเปิดเสียงแหลมแล้วก็ควบคุมเสียงแหลมอะไรพวกนี้มันทำให้เจ้าตัวหูฟังตัวนี้มันมีมี character ที่มันดีขึ้น โดยที่เบสของเจ้าตัวนี้เนี่ยปกติแล้วเบสมันจะค่อนข้างแห้งนะครับ แต่ว่าพอใช้ ซี พี หนึ่งสี่ห้า เนี่ยคือ มันไปคุมเรื่องของ deep bass ให้มันอยู่ในที่ของมันนะครับ มันอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ด้วย แล้วก็มันรู้สึกว่าเนื้อเบสเนี่ยมันมีความโอเคขึ้นนะครับ มันมีความเนียนมากขึ้น mid bass ของมันเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกของ mid bass เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ทำให้เจ้าตัวนี้มันรู้สึกมีความว่าเออมันมีเนื้อมีหนังมากขึ้น Impact ของพวกกระเดื่องอะไรเงี้ยก็มานะครับ เพราะว่าเรื่องของเบสเนี่ยมันเหมือนมันยกขึ้นมา เสียงร้องเนี่ยก็มีน้ำมีนวลนะครับ เพราะว่ามันได้ตัวเนื้อเสียงจาก mid bass มาเนี่ยมันก็ทำให้เนื้อเสียงร้องเนี่ยมันก็มีมากขึ้นนะครับ อาการเสียงแหลมที่มันอยู่ในพวกย่านแบบไปจนถึงเกือบเกือบแบบ เก้าเค หรือว่า แปดเค อะไรเงี้ยมันก็น้อยลงนะครับ เรื่องของเสียดแหลมนี่น้อยลงนะฮะ ทั้งๆที่ว่ามันทำให้ character ของเสียงเนี่ยมันมีความเปิดมากขึ้น แล้วก็มีความกระจ่างมากขึ้นด้วยนะครับ มันเพิ่มเสียงเบสด้วยนะครับทำให้เบสมีความโอเคมากขึ้น มีน้ำมีนวลมากขึ้น รายละเอียดยิบย่อยของเสียงแหลมก็ยังไม่หายไปครับ มันทำให้เยอะขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว หนึ่งสี่ห้า เนี่ยมันจะมี character ที่มันเปิดเรื่องของรายละเอียด detail อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งทำได้ดีเลยนะ คือนอกจากมันจะดีในเรื่องของการที่มันจะยก character ของมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ในส่วนที่มันขาดหายไปเนี่ย ผมก็เลยมาลองใช้กับเจ้าตัวของ FiiO บี ที อาร์ สาม ด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็ใช้ ซี พี หนึ่งสี่ห้า ด้วยนะครับ ซึ่งผลออกมาเนี่ยน่าแปลกใจไปมากกว่านั้นอีกนะฮะ เสียงเบสของเจ้า FiiO เนี่ยด้วย character ของมันมันจะเพิ่มเนื้อเบสมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะแบบพวกย่าน deep bass หรืออะไรพวกนี้ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำให้เบสเนี่ยมันมีความสนุกมากขึ้นเยอะ มันเพิ่มความสนุกความตื่นเต้นเข้าไปในตัวของ AKG เนี่ยเยอะมากๆ เสียงร้องหรือว่าเนื้อเสียงอะไรเงี้ยก็เพิ่มขึ้นนะครับ เนื้อเสียงเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย เสียงแหลมเนี่ยมันให้รายละเอียดที่มันกระจ่างใสมากขึ้นอีกนิดนึง โดยที่ความเสียดแหลมในช่วงแบบสูงๆอย่างที่ผมได้บอกไปเนี่ยมันน้อยลงนะฮะคือมันไปคุมในเรื่องของความเสียดแหลมตรงช่วงปลายๆเสียงเนี่ยมันน้อยลงแต่ว่ามันมีความกระจ่างใส มันให้เบสที่มันเยอะขึ้นกว่าเดิม นอกจากที่จะมันจะมาจากตัวของจุกหูฟัง ซี พี หนึ่งสี่ห้า แล้วเนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกที่ เออ มันเหมือนเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่ดีเลยอ่ะ เออ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ เป็นหูฟังตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลย คือต้องอัปเกรดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ทำออกมาได้ เออ ถ้าเกิดว่าใครที่มันมี setup หรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะชอบนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้มันสามารถที่จะไปเพิ่มเบสเพิ่มอะไรได้นะครับทำให้เจ้าตัวหูฟังตัวเนี้ยมีทั้งความกระจ่างใสนะครับ แล้วก็ฟังได้โดยที่ไม่รู้สึกเสียดแหลม เป็นหูฟังแถมที่โอเคเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้ใช้ อี คิว เลยนะ คือใช้ อี คิว หรืออะไรจากตัวของดีไซน์ของพวกแอมอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นหูฟังที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ก็สำหรับเจ้าหัวหูฟังตัวนี้เนี่ย character เสียงตอนแรกของเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมใช้ใช้ใช้หยุดหยุด มาหลายปีแล้ว ก่อนที่ผมจะมีแอมหรือว่าก่อนที่ผมรู้จักกับการอัปเกรดสายอะไรเงี้ย หรือว่าการอัปเกรดพวกแอมหรือพวกจุกหูฟังนะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้เนี่ย พอได้ลองเอามาใช้แบบจริงๆจังๆนะครับ แล้วก็ ได้ลองฟังอย่างละเอียดแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่มี character ที่ค่อนข้างที่จะ balance ในหลายๆอย่างของมันเนี่ยจะค่อนข้าง balance มันจะไปเด่นในเรื่องของเสียงแหลมมากซะหน่อยซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเสียงแหลมของมันเนี่ยก็มีข้อดีของมันก็คือข้อดีของมันเนี่ยมันเป็นเสียงแหลมที่กระจ่างนะครับมันจะเป็นเสียงแหลมที่เคลียร์แล้วมันจะไม่รู้สึกพร่ามากนะครับถึงแม้มันจะมีอาการเสียดแหลมบ้างในช่วงแบบย่านแบบสูงๆหน่อยแต่ว่าเพราะว่ามันมีความที่มันใสกระจ่างมากๆเนี่ยมันทำให้การฟังในเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยหรือว่าเสียงร้องเนี่ยมันถูกแยกออกจากกันหรือว่ามันมีการแยกรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ดีพอสมควรเลยด้วยความที่ว่ามันมีความแยกรายละเอียดได้ดีเนี่ยการอัปเกรดของมันเนี่ยมันก็ทำให้มันโชว์ศักยภาพของมันเนี่ยได้ดีมากขึ้นตามไปด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเป็น ซี พี หนึ่งสี่ห้า แล้วก็การอัปเกรดด้วยเป็นตัวแอมไม่ว่าจะเป็นตัวแอม แดก แบบตัวเล็กๆอย่าง บี ที อาร์ สาม ที่ผมได้กล่าวไปไปข้างต้นนะหรือว่าตัวอื่นๆที่อาจจะมี character ที่ต่างกันไปนะครับก็ ทำให้เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่ดีมากขึ้นจากที่ตัวมันได้กล่าวอ้างไว้เยอะพอสมควรเลยนะครับ
อ่ามีปัญหาเรื่องกล้องเล็กน้อยนะครับ ก็หลังจากที่ดูรีวิวไปนะครับ ก็เป็นประมาณนั้นนะครับ ใครที่อยากไปลองมาหาทดสอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองดูกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวของ Samsung AKG นะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรอย่างงี้มากนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ